เราก็ได้มาที่ไหนสักที่นี่แหละครับ ที่มันเป็นแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตอนสันพิษอะไรอ่ะโอ้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Bananaanddino ไม่ใช่
พอดีโดนฆ่า
สิใช่ผมโดนฆ่าครับ <laughs> ตายวันนี้เราก็ได้มาทดสอบการเป็นโจรกันนะครับครั้งที่แล้วเราเป็นตำรวจนะครับแล้ว ก็คือมันก็ดูสนุกน่าดูนะครับ
พอดีหายไปไหน
ก็อยู่ในคุกไง
ตามมา
เห็นรถไฟเจอรถไฟครับตั้งหลายขบวนแน่
ไปนี่แหละ
โอเคมาแล้วมาเร็วมาเร็ว mdmeedee เอาออกกันด้วยนะ มันมีตำรวจดักรออยู่ข้างใต้ดินมันไม่ยอมให้ออก
ไม่มันไม่อยู่อันนั้นมันเป็นโจร
เอาไอ้นั่นมันเป็นโจรแล้วฆ่าพวกตัวเองทำไม
ไม่รู้ไม่อาจจะเป็นเพราะพิษก็ได้พี่
อาจจะเป็นเพราะพิษที่อยู่ตรงบ่อน้ำก็ได้
แล้วก็เดินมาตรงนี้
มันตรงไหนอะ อ๋อรูมุดท่อใช่ไหมครับท่านผู้ชมวิธีการออกทำง่ายๆเลยนะครับ
แต่พี่มีดีไม่ต้องมุดหนีเพราะพี่มีดีตัวเล็ก
โอ๊ย
เนี่ยพี่มีดีไปได้เลยพอดีก็กดหมอบ
หมอบจริงด้วยหมอบหมอบหมอบ อ <laughs> อกมาได้แล้วเว้ย ขอขับรถก่อนนะ
ไม่ขึ้นรถกับพี่
โอเคก็ได้ ไปกันนะครับท่านผู้ชมใครที่อยากจะเป็นโจรหรือตำรวจก็ คอมเมนต์กันมาได้ไม่คอมเมนต์ดีกว่าเสียเวลา เนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็นี่นะครับขับรถแว้นมากเลยไอตัวนี้นะครับเป็นรถยี่ห้อเป็นรถ
ไม่โล
คาเมโลนะครับ
อุ้ย
โอ้ยไอเฮลิคอปเตอร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยด่านนี้นะครับมีทั้งเรือเฮลิคอปเตอร์สามารถบังคับได้หมดเลยร้านเฮลิคอปเตอร์อย่างใหญ่เลยอะ เดี๋ยวเราไปปล้นกันดีกว่าไหม เราไปปล้นของกันได้ไหม เมื่อกี้เจอรถไฟอ่ะเดี๋ยวดูซิว่ารถไฟอยู่ไหมรถไฟอยู่รถไฟอยู่ไปไปไป เจอรถไฟ เห็นตำแหน่งของรถไฟแล้วนะครับสีเขียวๆนั่นนะครับนั่นน่ะเห็นไหม เห็นไหมตรงนั้นน่ะนะครับสีเขียวๆตรงนู้น นะครับนี่เนี่ยตรงนู้นนู่น ไปเอาแลมโบกินี่เหรอ ต่อยเลย เฮ้ยแตกเลยโอ้เอ้ยขอขึ้นรถด้วย งั้นฉันขับรถคันนี้ไปนะเดี๋ยวฉันจะตามนายไป แน่ใจ เอ้ยรอแป๊บด้วย รอแป๊บเจอตำรวจเจอตำรวจถอยหลังขับดีกว่าเฮ้ยพี่มีดีรอด้วย รอด้วยรอด้วย รอด้วยรอด้วยรถตกน้ำเฮ้ยตำรวจก็จะมาอยู่แล้วตำรวจจะมาแล้ว ยึบไหนไหนไปไปไปกันแลมโบกินี่ let's go เมื่อกี้ ไม่แต่งอะไรก็ได้ละรีบรีบรีบ รถไฟหายยังเนี่ยโอ้รถไฟหายแล้วเสียเวลามากเลยช่วงนี้ มันเสีย เสียเวลาโอ้รถก็พังอีกแล้วมันก็จะกลับมาใหม่ได้ใช่ไหมเออนั่นไง เร็วเร็วเร็วรีบไปไปไป มันจะช้าอะไรไปปล้นดีกว่าไปปล้นธนาคารกัน ไปปล้นธนาคาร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  ไปปล้นอ้อบอมเลยไหมล่ะเราหนีออกจากคุกต้องระวังตำรวจด้วยนะครับ ท่านผู้ชมโอเคด่านนี้ไม่มีบั๊กนะอาจจะมีบั๊กก็ได้ใช่ไหม อยู่แบบนี้ใช่ไหม นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยติดติดติด ติด ออกมาแป๊บนึงโอ้ยออกแบบนี้เลยเหรอ โอเคไปเลยกันนะครับท่านผู้ชมอย่าให้เสียเวลากันเอ้าจะมาตกแต่งอะไรอีกเนี่ย
มันเป็นที่ล้าง
มันเป็นที่ล้างรถเหรอแล้วรถมันเปื้อนได้เหรอ โอเคมันจะเป็นอย่างนี้
ล้างรถแต่งรถเฉย
อ่ะแต่งรถเฉย <laughs> โอ้ยอย่างเท่เลยรถคันนี้ยังสวยแต่มันถ้ามันเรืองแสงได้มันจะดีมากนะครับ อ่ะจะไปไหนต่อคราวนี้ เอาล่ะไปเดี๋ยวตำรวจก็จะตามเรามาแล้ว เดี๋ยวตอนเช้านะครับรถไฟจะมานะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วผมไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่า มันดูมีความเป็นตอนกลางคืนตอนเย็นๆนะครับมันก็จะไม่ออกมานะครับ มันจะมีอยู่2รอบต่อวันหนึ่งนะครับ ไม่ได้ นะครับ โอ้ยกระเด็น โอ้ย ไม่เอา จะไปดูทางตัดกันเลยดีไหมอ่ะ มัน mdmeedee มันมีรถไฟอยู่2ขบวนเหรอ2ขบวนคือแบบไอ้น้ำกับรถดีเซลใช่ไหม อ๋อ อยากดู ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่า ได้ยินเหมือนกันไหมครับท่านผู้ชมถ้าได้ยินไม่รู้เหมือนกัน ถ้าได้ยินก็ ยังไงดีอ่ะ มันได้ยินเสียงรถไฟนะไม่ใช่ ไม่มีตำแหน่งของรถไฟเลยใช่ไหมครับไม่มีตำแหน่งของรถไฟลอดอุโมงค์ใต้ถุนไปเลยนะครับ โอเคตอนนั้นเชียนะครับพวกเราจะไปตรงหลอดไฟนะเอ็มเอ้ย ว้ายจำได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะหลอดไฟมาถึงแล้วนี่ไง ที่นี่มันคือ โรงงานผลิตไฟฟ้านี่นาใช่ไหม เฮ้ยของดีก็มีนี่นา ทำไม
ต้องแก้อะไรอย่างเงี้ยมันทำยังไง
2.0011เอาทำไงอะ1
มันต้องทำ
เอาทำไงอะ อะไรนี่ พี่มีดี MD ซ่อมยังไง
เราก็ไม่รู้
โอ้ มั่วมากเลยเนี่ยโอ้งานนี่ซ่อม แล้วได้ตังค์หรือเปล่าเนี่ยซ่อมน่ะ อู้ แบบนี้เอาเลยสิครับรออะไรจุบโอ้
มันเดามันไม่ได้
โอเคเรียบร้อย
ได้เหรอ
โอ้ไม่มีเลยอะ
ล้างล้างล้าง
โอ้ย
ได้แล้วเปิดแล้ว
เราเปิดโรงงานเสร็จเรียบร้อย
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อหลอดไฟมันดับพอดี
โอ้ย ไปกัน
เฮ้ยรถไฟ
เจอตำแหน่งของรถไฟเหรอ เจอแล้วรถไฟอันนี้เป็นรถจากไอ้น้ำนะครับ พุ่งไปตำแหน่งให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลย รถไฟไปแล้วนะคะท่านผู้ชมโอ้ยเจอรถไฟอ่ะจากตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งหน้าตาจะเป็นแบบนั้นนะครับนั่นนะครับ ก็อย่างนั้นนะครับ ตอนนี้พวกเราจะต้องไปหารถไฟกันนะครับรถจากไอ้น้ำนะครับผมรู้แน่นอนไม่ใช่ดีเซลนะครับดีเซลจะเป็นสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับรถจากไอ้น้ำกำลังขับอยู่นะครับ รถจากไอ้น้ำมีคนขับหรือเปล่าอ่ะ mdmeedee โอ้แล้วมันซื้อที่ไหนอ่ะ ไม่ ว้าตกเลยรถจาน มันแพงอ่ะ เครื่องบินก็มีรถไฟก็มีเวลานี้ดีดีแต่ก็โชคร้ายเนาะ โชคร้ายมากเลยเนี่ยตกแล้วเนี่ยขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้สปาวรถมา10 ปีนี่นะฉันจำได้แล้ว เอากดยังไงเนี่ย โอเคโอ๊ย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 ผ่าพงพพันด้วยจังเลยนี่มันเรือนี่นะ เฮ้ยฉันจำได้ว่าฉันสามารถสะพาว โอ๊ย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  โอ๊ยตกลงไปตายเลย เรือล้านบาทเลยเหรอ โอ้ยอย่างเท่เลยเรือลำนี้ ซื้อได้ปะเนี่ยโอ้โห บ้ากันขนาดนี้ โอ้ จบคลิปกันยัง mdmeedee จบคลิปยัง จบคลิปยัง ต้องไปหารถไฟเหรอครับให้ท่านผู้ชมไปดูกันเองหรือเปล่า โอเคเวลานี้แหละเวลาตอนเช้า ตายกลางน้ำเลย ตายกลางน้ำเลย เอาล่ะครับท่านผู้ชม คือคลิปนี้มันดูนานๆนะ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมไปดูกันเองก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Bananaanddino บาย